รีวิวรอบคัด น้ำสองจีนนะครับ รอบวันที่ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็สวยครับ นี่เป็น ไอ ดี Air ไฟ Air Force โมนาดเขียว โมนาดเนวี่ จอแดน เก้าเจ็ด Ultra Silver Bullet อดีต สองหมื่น อดีตเคยแพง เก้าศูนย์ ไฟเลกัน Air Force Air Force Mid ไอ ดี สวยมาก สีเทา <laughs> คาวิชั่นมิด จอแดน ตา จอแดนอีกแล้ว แอร์ไฟ นี่สวยเกิน
อืม <laughs>
ลายยังเอาเลยแต่มันต้องเปลี่ยนนวมไหม นวมมันขาดแล้ว โอ้ตัวนี้เขียนมาทำไม ว่างขนาดนั้น ตัวนี้ไม่เอาครับ ลูกค้าไม่อินด้วย แอปอกูดเกม ใหญ่ๆ พรีเมียม Air Force One Low Premium อะไรวะชื่อมันจำชื่อไม่ได้วะ โคตรสวยเลย สีเหมือนมอคค่าฮาบิท
เอ้า เลยตัก อันนี้วิดีโอมันน่ะแบตเตอรี่มันต่ำ
Air Max วัน อ่า โอ จี Red Double Swoosh Mini Swoosh เออ Air Five Red Chicago Five Red Chicago Lolo Have a Nike Day ดอกไม้ ดอกเดซี่สวย เอ็ม ทู เค Phantom เอ่อ โมนาดเนวี่ไซส์ใหญ่ เอ็ม ทู เค Blade ไม่ดูป้ายสักคู่เลย จักแท้จักปลอม เซียนเซียนเซียนเก้าเจ็ด Black White White Black White Swoosh Black ขายดี รุ่นขายดี มีเท่าไรออกหมด คาวิชั่นโลชอแดน ซูเปอร์สตาร์ตัวพิเศษแล้วตอนนี้ ไปใส่อยู่ข้างนอก ข้างในก็มี
ใช่ครับ
เออได้หลายคู่วัยรุ่น อ่า แฟกมิดแฟกไฮแฟกไฮแต่ตัวนี้หาย ที่รัดหาย เอาเหมือนเดิม ขายได้ ลูกค้าชอบ เก้าศูนย์ โฟลัมไซส์เล็กแค่นอ จะเป็นผ้าสวยมากสี่สิบเอ็ดปีใหม่ สวยอะ ฟอลัม สี่สิบเอ็ดอีกแล้ว ปียี่สิบสอง เต็มจัด ตัวนี้ตัวเก่า ตัวเขาใส่เลนบาร์กัน สี่สี่ครึ่งปีสิบห้า ปีสิบห้าแต่สภาพตึงเกิน คอวิชั่นโล สวย นวมเดิมทุกอย่างเดิมสภาพสวยๆคอวิชั่น โอ้ดาว ดาวยังแจ่มอยู่เลย เอาเลน มิด สาม เอ็ม สี่สิบสองเอ้ยไฮ สาม เอ็ม ไฟแปดเก้า คอวิชั่นเยอะไว้ อืมกาวแตก ต้องรอดูตอนเก็บงานเก็บงานสวยค่อยเอาเก็บงานไม่สวยแล้วก็โยนทิ้ง เขาวิชั่น แอปอไนกิเด รอบที่แล้วไอ้ยังก็ว่า ซุปตา เอ็ม วี พี รอบนี้เข้าเวอร์ชันไว้เยอะชิบหายเลย
อืม
บาส ตรงนี้พื้นค่อนข้างที่จะเริ่มกรอบแล้วเราไม่เอา ยกออก เหมือนได้ กัดเหลือง ไฟ จอแดนคอลัมน์อ๋อ วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ชุดนี้น่าจะอีกประมาณสามถึงห้าวันนะครับ ไว้ติดตาม TikTok ช่องนี้ไว้นะครับเดี๋ยวกลับมาไลฟ์ช่วงต้นเดือนครับประมาณวันที่ สาม สี่ ห้าประมาณนี้ครับเจอกันครับผม